สวัสดีค่ะ สาธุ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ชีวิต กับกาลเวลา ทุกสิ่งทุกอย่าง เราไม่รู้สึกหรอกว่าเวลามันเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ กาลเวลาที่จริงแล้วก็ จะกินเรา ตั้งแต่ อยู่ในท้องมารดาเลย แล้วก็ คลอดออกมาเป็นทารก เป็นเด็ก เป็น วัย รุ่น วัยหนุ่มสาว ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนี้ก็กาลเวลากินเราหมดเลย โดยที่เราไม่เคยรู้ สำหรับวันนี้เราก็มีภาพต่างๆที่ กาลเวลากินไป ก็เป็นภาพของ ปู่ย่าตายาย สำหรับ ที่เคยอยู่กันมา แล้วก็ได้ โดน กาลเวลากินไป สำหรับการมีชีวิตอยู่นี้ลูกหลานก็ บางคน ก็มีความสุข แต่ความสุขกับความทุกข์มันใกล้เคียงกันมาก ครอบครัวเราก็เป็นครอบครัวข้าราชการ ซึ่งคุณตาเขาก็เป็นทหารเก่า อันนี้ก็น้องรวงข้าว ซึ่งเราก็มาทำบุญกัน แล้วมีเวลา ลูกๆก็จะพาไปที่นครปฐม คือเราจะไปใกล้ๆ แล้วก็บางโอกาสเราก็ได้ไปกราบพระที่ พิษณุโลก นครปฐมนี่เราไปประจำ เพราะส่วนมากเราจะไปรถไฟกัน บางครั้ง เขาก็พาไปทะเล ถ้ามีเวลาเราก็จะได้ร่วมบวชกัน เนกขัมมะบ้าง ได้ทำบุญบ้าง อันนี้เราก็ไปที่ชลบุรี ลูกสาวเขาก็พาไป ไปนั่ง ไปนอนอยู่ หนึ่งคืน ก็ มีความสุข แต่ถ้าเราคิดว่าความสุขมันจบไปได้เร็วมากเลยนะคะ ซึ่งบางที กลับมาเราก็ทุกข์ซะแล้ว ก็ขอให้ทุกคน ได้ทำใจเอาไว้ว่าความสุขกับความทุกข์นี่มันใกล้เคียงกัน ถ้าเรามีเวลาเราก็ได้เข้าไปไหว้พระสวดมนต์ บ้างก็จะดีนะคะ จากการที่เราเห็นภาพต่างๆเราพอจะเห็นได้ว่าการเวลานี่มันกลืนกินเราไปโดยที่เราไม่รู้สึกตัว ถ้าช่วงเรามีความสุขเราจะไม่รู้สึกตัวเลยว่าการเวลามันผ่านไป แต่ถ้าพอเรามีความทุกข์ มันก็เหมือนนานมาก ก็ ลองสังเกตดูนะคะลูกหลาน อันนี้ก็จะเก็บคลิปนี้เอาไว้ สอนลูกหลานของเรานี่เอง เราก็ได้มีโอกาสได้ไปที่ เรือหลวง จักรีนฤเบศร แล้วก็เข้าไปไหว้พระในบางแห่ง ที่เราเห็นนี่ก็คือน้องรวงข้าวนะคะ ซึ่งก็อยู่กับตา หมง หรือจ่าสิบเอกมงคลซึ่งตอนนี้แกก็ เดินทางไปไกลมากเพราะการเวลากลืนกินแกไปแล้ว เราก็แค่ระลึกถึงสิ่งดีๆวัดนี้ก็เป็นวัด คุ้มท่าเลา อยู่ตำบลบางพึ่ง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ซึ่งภาพนี้ก็ สวย สำหรับรูปนี้ก็เป็นลูกหลาน อยู่ที่บ้านกาญจนบุรี ก็มี น้องรวงข้าว มีน้องคิม น้องอิม ซึ่งก็เป็นทั้งหลานปู่และหลานย่า ถ้าการดูภาพนี้ก็คงจะเป็นอดีตที่ผ่านมา ก็การเวลาอีกนะคะว่าเรา ผ่านการเวลามามีทั้งสุข มีทั้งทุกข์ มีทั้ง บุญมีทั้งบาป เราก็ได้ทอดกฐินผ้าป่า สร้างพระ อะไรที่พอเราจะทำได้ใน การมีชีวิตนี้เราก็รีบทำซะ อันนี้ก็นั่งแบบชิลๆอยู่บนเขา ซึ่ง อยู่ที่ลพบุรีเขาพญาเดินธง ก็ นั่งชายทะเลบ้าง ลองปล่อยอารมณ์ใจว่าเราคิดอะไร อันนี้เราก็ได้มา สรงน้ำพระ ที่พุโพ และลูกๆเขามีโอกาสเขาก็พาไป ทานอาหาร ก็ใครทำดีก็ได้ดีนะลูกเอ้ย เพราะว่าการกราบการไหว้นี่ก็เป็นบุญ ไม่ว่าจะไหว้ใคร อันนี้ก็เป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่ลูกได้พาไปก็คือวัดบึงลัฏฐิวัน อยู่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ได้ไปกราบไปทำบุญ วิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยนะคะ ใครที่ผ่านมาก็ลองเข้าไปไหว้ไปกราบเลยนะคะ เหมือนสวรรค์เลย อันนี้ก็คงจะอยู่ที่บ้านลพบุรี พ่อกับลูกก็ถ่ายรูปไว้ แล้วเขาก็พาไปกินเหมือนเดิม ก็ใครทำดีก็ได้ดีเป็นของธรรมดา ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ ใครที่เป็นลูก ใครที่เป็นหลาน รู้จักตอบแทนปู่ย่าตายาย คนนั้นก็จะมีความสุขในบั้นปลาย เที่ยวนี้ก็พาหลานๆมาเดินเล่นในกรมทหารที่ลพบุรี อันนี้ก็เป็นภาพชายทะเล ซึ่งตาหมงก็ได้อุ้มหลาน รู้สึกว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่แกได้อุ้มหลาน ซึ่งหลานเล็กนี่ก็ชื่อน้องแหวน ตอนนี้ก็ตาก็ไม่ได้อยู่แล้ว เดินทางไกล กาลเวลากินแกไปอยู่ที่อื่นแล้ว นี่เราก็เก็บภาพทหารเก่าๆของแกมาเป็นที่ระลึกหน่อยนึง นี่ก็อยู่ราชวังเข้าเวร ตอนนี้ก็เป็นรูปเล็กๆของลูกอัน อันนี้ก็สาวแหวน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ขอสวัสดีค่ะจากสาธุChannel